ร้านนี้กินแล้วชีวิตเปลี่ยน
Cou Cou
all day dining ที่มี brunch คุณภาพดี วัตถุดิบพรีเมียมแบบเดียวกับโรงแรม ห้า ดาว ในราคาเอื้อมถึงได้สบายกระเป๋า และสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตมาดามตวงก็คือ เจ้าวัฟเฟิลอันนี้นี่แหละ พอกินเข้าไปคำแรก เฮ้ย ไม่เคยคิดว่าวัฟเฟิลมันจะอร่อยได้ขนาดนี้ ทั้งกรอบเบาฟู กินเข้าไปคำแรกก็หยุดไม่อยู่ อยากจะกินแล้วกินอีก บรรยากาศร้านน่ารักอบอุ่นมีทั้งโซน indoor outdoor จะถ่ายรูปมุมไหนก็ดูมินิมอลน่าโพสต์ไอจีไปสมด จานแรกพบกับสปาเกตตี้ lobster ลวกเส้นมากำลังดี ซอสหอมมันกุ้ง ตัวเนื้อกุ้ง lobster หนึบเด้งกรอบอร่อยมากค่ะ สปาเกตตี้อีกจานชื่อเก๋มาก Night Ocean อูนิสปาเกตตี้เป็นสปาเกตตี้เส้นดำโปะเนื้อปูและอูนิกินเข้าไปแล้วปากดำฟันดำรสเผ็ดนิดนิดเนื้อปูและอูนิสดเด้งมากค่ะ จานนี้ Brace Me Up เป็นขนมปังผักโขมโปะด้วยเบคอนชิ้นโต ซอสรสหวานหอมกลิ่น smoke ในขนมปังก็มีผักโขมเห็ดแชมปิญองและไข่คน ถูกใจคนชอบอาหารเช้าครบสูตร Liberty Breakfast จัดเต็มครบสูตรอาหารเช้าสไตล์อเมริกัน มีไข่คนเบคอน ไส้กรอก hash brown มะเขือเทศอบ spinach ชีส และที่สำคัญวาฟเฟิลเปลี่ยนชีวิตแป้งโปร่งเบาหวานนิด ๆ ไม่ง้อน้ำเชื่อม
ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรัก ล้างผักและผลไม้ด้วยคิงเซล่าเวกาอย่างมาดามตวงสิคะ
สลัดเป็ด confit ขาเป็ดตุ๋นในน้ำมัน อบให้หนังกรอบ เนื้อนุ่มจุยซี่ ซอสน้ำส้มสายชู balsamic glaze เบอร์รี่รสหวานเปรี้ยวกินกับสลัดเกรปฟรุตสดชื่น สดชื่น ของหวานผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตลาวากับ soft cookie รสหวานฉ่ำสองอย่างในจานเดียวกัน ถูกใจสายช็อกโกแลตค่ะวาฟเฟิลกลับมาอีกแล้ว บอกแล้วว่าถ้าได้กินแล้วจะอยากกินอีกมากับกล้วยราดกับซอสช็อกโกแลตและโรยอัลมอนด์ slice ถ้าได้ไอศครีมวานิลามาด้วยจะครบสูตรเลยค่ะวาฟเฟิลที่อร่อยที่สุดในชีวิตแบบไม่เวอร์เกินจริง เครื่องดื่ม signature มี สอง อย่างค่ะ แก้วนี้เป็นมะพร้าวโยเกิร์ตสับปะรดน้ำผึ้งหอมหวานมันกลมกล่อมเข้ากันมาก banana กาโวเป็นกาแฟคาราเมลหอมมันโรย cinnamon และอัลมอนด์บดหยาบแต่งขอบแก้วสุดน่ารัก หรือจะเป็นกาแฟ light light โมจิโต้สไปร์เอ็กซ์เพรสโซ่เป็นกาแฟซ่าๆที่หอมกลิ่นมะนาวค่ะ น้ำผลไม้เด็กๆก็มีสตรอเบอรี่ banana smoothie รสละมุนดื่มง่ายค่ะ ร้านนี้บอกเลย สวยทั้งรูปจูบก็หอม ไม่ได้มีแค่ร้านสวยน่ารัก แต่อาหารก็ทำถึงคุณภาพวัตถุดิบพรีเมียมระดับโรงแรม ห้า ดาว พิกัดร้าน COUCOU อยู่ประดิษฐ์มนูธรรม มีที่จอดรถดี สะดวกสะดวกสบาย เปิดวันอังคารถึงอาทิตย์ แปดโมงถึง หกโมงเย็น และเน้นย้ำกันอีกสักทีว่าถ้าใครไม่ชอบกินวาฟเฟิลต้องลองเปิดใจกินวาฟเฟิลร้านนี้เลยค่ะ เพราะไม่ได้เป็นแค่แป้งแห้งๆ ธรรมดาธรรมดา แต่มันทั้งกรอบเบาฟูไม่เหมือนใครจริงๆ